กวดหมายเลข หมายเลขเจ็ดครับนางสาวกนกพรเพียงตาครับจากเทศบาลตำบลเขาคอกครับ ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับกับรางวัลแรกครับขวัญใจกำนันผู้ใหญ่บ้านครับ สาวงามผู้เข้าประกวดครับจะได้สายสะพายและเงินรางวัลจำนวน ห้าพัน บาทครับ
ค่ะซึ่งได้รับเกียรติมอบรางวัลเป็นขวัญและกำลังใจประเดิมรางวัลแรกสำหรับค่ำคืนวันนี้นะคะได้รับเกียรติจากท่านนายกกิ่งกาชาดอำเภอประโคนชัยและท่านรับบทบาทเป็นประธานคณะกรรมการในการตัดสินธิดาข้าวมะลิหอมในค่ำคืนวันนี้ด้วยนะคะให้เกียรติมอบรางวัลเป็นขวัญและกำลังใจให้กับผู้เข้าประกวดหมายเลขเจ็ดนะคะซึ่งคว้ารางวัลขวัญใจกำนันผู้ใหญ่บ้านไปครองเป็นรางวัลแรกในค่ำคืนวันนี้แสดงความยินดีกับนางสาวกนกพรเพียงตาค่ะ
ขอขอบพระคุณนะครับ ท่านสุภาพรกัลยาพานิชครับท่านนายกกิ่งกาชาดอำเภอประโคนชัยครับที่เป็นตัวแทนในการมอบรางวัลในครั้งนี้ครับ และขอแสดงความยินดีกับสาวงามผู้ได้รับรางวัลด้วยนะครับ ยังมีอีกหนึ่งรางวัลที่อยู่ในมือผมครับนั่นคือรางวัลขวัญใจกองทุนหมู่บ้านครับ เป็นอีกหนึ่งรางวัลที่จะเป็นกำลังใจให้กับน้องๆสาวงามผู้เข้าประกวดนะครับขวัญใจกทบของเราครับผู้ได้รับรางวัลนะครับจะได้รับสายสะพายและเงินรางวัลจำนวน ห้าพัน บาทครับ จะเป็นของใครนะครับโอกาสนี้ขอขอบพระคุณท่าน นายกกิ่งกาชาดอำเภอประโคนชัยขอบพระคุณท่านครับเชิญท่านครับ
ค่ะกราบขอบพระคุณท่านในเบื้องต้นไว้ณโอกาสนี้เป็นอย่างสูงนะคะท่านก็จะได้ปฏิบัติหน้าที่ของท่านต่อนะคะในส่วนของพิจารณาคัดเลือกสาวงามในรอบต่อไปนะคะ
และรางวัลขวัญใจกทบนะครับขอเรียนเชิญท่านนายกวิชัยปิยมิตรธรรมครับ เป็นตัวแทนในการมอบรางวัลนี้ครับขอเรียนเชิญท่านด้านบนเวทีครับ ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลปังกูครับ เป็นตัวแทนในการมอบรางวัลนี้นะครับ
ค่ะ
ซึ่ง รางวัล ขวัญใจกทบนะครับสนับสนุนโดยเครือข่ายกองทุนหมู่บ้านอำเภอประโคนชัยครับ
ขวัญใจ ซึ่งคณะกรรมการที่ตัดสินมอบรางวัลนั้นนะคะก็จะเป็นในส่วนของกรรมการบริหารกองทุนหมู่บ้านของอำเภอประโคนชัยนะคะซึ่งในวันนี้ท่านนายกวิชัยปิยมิตรธรรมท่านจะได้กรุณาให้เกียรติเป็นตัวแทนคณะกรรมการกทบหรือกองทุนหมู่บ้านอำเภอประโคนชัยมอบเงินรางวัลและสายสะพายให้กับผู้ที่ได้รับตำแหน่งขวัญใจกทบค่ะ
ใครจะเป็นผู้ครอบครองรางวัลนี้ครับ เบอร์ไหนอยู่ในใจท่านครับหมายเลขอะไรครับ หมายเลขอะไรครับ หมายเลข และ ผู้ที่ได้รับรางวัล ขวัญใจกทบ ได้แก่หมายเลข หมายเลขห้าครับนางสาวศศิมาพรอุ้มรำครับ จากองค์การบริหารส่วนตำบลสี่เหลี่ยมส่งเข้าประกวดครับ ขอแสดงความยินดีกับสาวงามผู้ได้รับรางวัลที่เป็นรางวัลที่สองครับผม สำหรับเวทีการประกวดธิดาข้าวมะลิหอมครับ
ค่ะ ก็ยังมีให้ท่านได้ร่วมลุ้นอีกหลายรางวัลนะคะ ประกาศผลไปแล้วสองรางวัลเป็นการประเดิมสร้างขวัญและกำลังใจให้กับสาวงามผู้เข้าประกวดในค่ำคืนวันนี้นะคะ รางวัลขวัญใจกำนันผู้ใหญ่บ้าน และรางวัลขวัญใจกองทุนหมู่บ้านนะคะ
และรางวัลนี้นะครับขวัญใจกทบของเราครับจะได้สายสะพายนะครับและเงินรางวัลจำนวน ห้าพัน บาทครับ
แสดงความยินดีกับนางสาวศศิมาพรอุ้มรำนะคะ จากองค์การบริหารส่วนตำบลสี่เหลี่ยม โดยการนำของท่านนายกสราวุธสุขประโคนนะคะ
ขอขอบพระคุณนะครับท่านวิชัยปิยมิตรธรรมครับท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลปังกูครับ ที่เป็นตัวแทนในการมอบรางวัลในครั้งนี้ครับ ในช่วงนี้ครับ หมายเลข
แสดงความยินดีกับผู้เข้าประกวดหมายเลขสามค่ะ นางสาวธีรการทองโพนะคะ จากองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านไทรเป็นผู้ส่งเข้าประกวดค่ะ อ้อสาวงามดีใจมากค่ะ
ตะกี้สาวงามของเรากำลังหมดแรงพอได้รางวัลเสร็จปั๊บมาแล้วครับพละกำลังมาแล้วครับ
ค่ะฟื้นแล้วฟื้นแล้ว
ฟื้นแล้วฮะ กับรางวัลแรกที่ได้ไปนะฮะ
ค่ะเป็นรางวัลพิเศษนะคะจากทีมงานผู้บริหารของโรงแรมเอเรนบูติกโฮเทลนะคะมอบบัตรกำนัลที่พักหนึ่งคืนให้กับสาวงามหมายเลขสามกับตำแหน่งขวัญใจเอเรนนะคะแสดงความยินดีกับนางสาวธีรการทองโพจากองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านไทรค่ะ
ขอบคุณนะครับคุณศิรวิทย์วงเหลืองอ่อนครับกรรมการบริหารโรงแรมเอเรนบูติกโฮเทลครับ
ค่ะรวมถึงกราบขอบพระคุณคุณศรีตระกูลวงเหลืองอ่อนนะคะท่านผู้บริหารจากโรงแรมเอเรนบูติกโฮเทลไว้ณโอกาสนี้เป็นอย่างสูงนะคะสำหรับขวัญและกำลังใจที่มอบ
หมายเลขหกครับนางสาวอัญจิลาดำเนินงามครับ
ค่ะจากองค์การบริหารส่วนตำบลโคกมะขามนะคะเป็นผู้ส่งเข้าประกวดนะคะแสดงความยินดีกับผู้เข้าประกวดหมายเลขหกค่ะนางสาวอัญชิลาดำเนินงามนะคะ
หมายเลขต่อไปครับ เราเดินทางมาถึงครึ่งทางแล้วครับสำหรับผู้เข้ารอบหกคนครับ และผู้เข้ารอบได้แก่หมายเลข หมายเลขเจ็ดครับนางสาวกนกพรเพียงตาครับ
ค่ะจากเทศบาลตำบลเขาคอกนะคะเป็นผู้ส่งเข้าประกวดค่ะนางสาวกนกพรเพียงตาผู้เข้าประกวดหมายเลขเจ็ดค่ะ
เราเหลือสามที่นั่งครับ
มีตั๋วอีกสามใบเท่านั้นนะคะสำหรับส่งมอบให้กับตัวแทนสาวงามในค่ำคืนวันนี้ที่จะมีโอกาสเดินโชว์ตัวในรอบที่สามและแสดงความสามารถให้กับท่านคณะกรรมการได้ปรากฏต่อสายตานะคะ
แฟนนางงามเอายาดมสักหน่อยไหมฮะ หมายเลขต่อไปได้แก่หมายเลข หมายเลขสิบเอ็ดครับนางสาวพระวราโวประโคน
องค์การบริหารส่วนตำบลประโคนชัยโดยท่านนายกฉัตรชัยดูดจานุทัศน์เป็นผู้ส่งเข้าประกวดนะคะแสดงความยินดีกับสาวงามหมายเลขสิบเอ็ดค่ะที่มีโอกาสผ่านเข้ารอบนะคะเพื่อที่จะแสดงความสามารถต่อสายตาของท่านผู้ชมและท่านผู้มีเกียรติที่นั่งอยู่ด้านหน้าเวทีนะคะ เราเหลือ
อีกสองหมายเลขเท่านั้นครับ
ตั๋วอีกเพียงสองใบที่จะมอบให้กับสาวงามสองท่านเท่านั้นนะคะ
แฟนนางงามครับ ไม่ทราบว่านางงามที่อยู่ในใจทุกท่าน ออกมายืนด้านหน้าหรือยังเอ่ยถ้ายังนะครับหมายเลขต่อไปได้แก่ หมายเลขสิบสองครับนางสาวพัชรพรบุญมากครับ
จากองค์การบริหารส่วนตำบลไพศาลนะคะโดยการนำของท่านนายกสมพงษ์จันสิงห์เป็นผู้ส่งเข้าประกวดค่ะแสดงความยินดีกับผู้เข้าประกวดหมายเลขสิบสองค่ะพัชรพรบุญมากองค์การบริหารส่วนตำบลไพศาลนะคะ
อีกหนึ่งหมายเลขเท่านั้นครับ
ตั๋วอีกเพียงหนึ่งใบค่ะ
หนึ่งใบเท่านั้น และผู้ที่ได้เข้ารอบต่อไปได้แก่หมายเลข หมายเลข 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 หมายเลขสิบสามครับนางสาวภัทราวดีแจ้งวังครับ
ค่ะเทศบาลตำบลแสลงโทนนะคะเป็นผู้ส่งเข้าประกวดนะคะแสดงความยินดีกับผู้เข้าประกวดหมายเลขสิบสามค่ะนางสาวภัทรวดีแจ้งวังนะคะอย่างที่ได้นำเรียนข้อมูลไปในเบื้องต้นว่ารายชื่อที่คุณอัดได้ประกาศต่อท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนั้นเราไม่ได้ประกาศเรียงตามลำดับคะแนนแต่อย่างใดนะคะเพราะฉะนั้นหนึ่งในหกยังไม่ทราบนะคะว่าหมายเลขใดนะคะจะเป็นผู้ที่ผ่านเข้ารอบสามคนเพราะเราจะต้องผ่านการกลั่นกรองจากท่านคณะกรรมการซึ่งในรอบต่อจากนี้ไปนะคะ ท่านก็จะได้ร่วมรับชมการแสดงความสามารถของสาวงามผู้เข้าประกวดในรอบที่สามนะคะซึ่งจะเป็นในส่วนของการโชว์ความสามารถด้านบนเวทีค่ะ
ขอเชิญสาวงามด้านหลังนะครับได้พักผ่อนด้านล่างเวทีขอเสียงปรบมือให้กำลังใจสาวงามนะครับ วันนี้สาวงามทุกหมายเลขทำดีที่สุดแล้วนะครับ
ค่ะถึงแม้ว่า
ขอขอบพระคุณด้วยนะครับ
น้องๆจะไม่ได้ผ่านเข้ารอบในค่ำคืนวันนี้แต่สิ่งหนึ่งที่สำคัญมากๆก็คือในเรื่องของสปิริตนะคะการแสดงออกถึงความมีน้ำใจที่เข้มแข็งมั่นคงของสาวงามอำเภอประโคนชัยนะคะเธอแจ้งเจตจำนงที่จะมีส่วนร่วมในการสืบสานกิจ